สามไม้ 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 1 นาทีครึ่ง 1 นาทีครึ่ง อ้าว เดี๋ยวกำลังมาแล้ว กำลังมาแล้ว เตรียมยกมือ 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 นั่งลง นั่งลง ยกมือ พี่เอนะ พี่เอเห็นไหม ครับ เดี๋ยวฟังสัญญาณนะคะ ยกค้างไว้ ยกค้างไว้ มาแล้ว มาแล้ว ยกค้างไว้ ยกค้างไว้
นั่งลง นั่งลง
สอง
คนทั้งโลกยกมือร้องสนั่นกันทั่ว ชอบใจเมื่อได้เห็นเครื่องบินรบกริพเพนของทหารกองทัพอากาศไทยบินลงจอดบนท้องถนนหลวง ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີຄັບຜົມເນາະຄັບພີ່ນ້ອງ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ FC ທຸກໆທ່ານກໍແລ້ວກັນເນາະຄັບພີ່ນ້ອງ. ກັບມາພົບມາພໍ້ ກັບມາຢູ່ກັบຊ່ອງຢູທູບບ່າວເອິກລາວໃຕ້ คนเก่าคนเดิมอีกแล้วเนาะครับพี่น้อง ກໍຄືມື້ນີ້ຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ ບ່າວເອິກຈະພາໄປເບິ່ງຄັບພີ່ນ້ອງ ເຄື່ອງບິນຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ ເຄື່ອງບິນກองทัพอากาศไทยเนาะ ເປັນເຄື່ອງບິນກຣິບເພັນຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ ເຄື່ອງບິນກຣິບເພັນລົບເນາະ ຊຶ່ງວ່າເພິ່ນໄດ້ຂັບລົงมาจอดอยู่บนท้องถนนหลวงเนาะครับพี่น้อง ແລ້ວບ່າວເອິກຈະພາໄປເບິ່ງຄວາມພ້ອມຂອງທະຫານໄທເນາະຄັບພີ່ນ້ອງ ເວລາມີເຄື່ອງບິນລົບເນາະຄັບພີ່ນ້ອງ ລົງມາຈອດເນາະ ເພິ່ນຈະມີຄວາມພ້ອມແບບໃດຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ. ກ່ອນອື່ນບ່າວເອິກກໍຂໍຂອບຄຸນເດີຄັບພີ່ນ້ອງທີ່ຮັບທີ່ຊົມເນາະ. ດຽວເຮົາໄປຮັບຊົມວິດີໂອກັນກ່ອນ ແລ້ວຈຶ່ງມາສະຫຼຸບນຳຫຼັງກັນຕື່ມອີກເນາະຄັບພີ່ນ້ອງ ວ່າຈະເປັນຈັ່ງໃດເນາະ. ພ້ອມແລ້ວໄປເບິ່ງກັນເລີຍຄັບພີ່ນ້ອງ Let's go.
ใต้รู ดู ว่าจะไม่พลาดเป็นกระสุนทั้งหมดนะครับ ภาพนี้ครับ สิ่งที่เกิด ที่เกิดขึ้นผมก็ไม่เคยเห็น และพี่น้องก็ไม่เคยเห็น ผมก็พร้อมกับ เราอยู่ที่นี่พร้อมกันเราอยู่ที่ไหนไหนก็ไหนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นณแต่วันนี้ ไปจนถึงอนาคต เราจะไม่ ภาพตรงนี้จะตอกย้ำตามกองทัพอากาศด้วย ให้กับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วย แต่มันจะรวมเทศ ที่ ไม่ดีกับประเทศไทยว่า ประเทศไทยนั้น ที่เป็น ผู้แข็งแกร่ง มีประสิทธิภาพ ทั้งประชาชนเป็นชาวสิ่งเหล่านี้ครับเป็นกรอบสำคัญ ที่ไม่ว่า คนชาติไหนที่จะรุกรานหรือเป็นศัตรูจะเจาะเข้ามาในประเทศรถที่วิ่งอยู่ก็จะทำการตรวจนะครับบนพื้นถนนอีกครั้งเพื่อมั่นใจว่าเมื่อเครื่องโลหะหรือว่าเศษอะไรก็แล้วแต่เข้ามาในบริเวณพื้นที่ที่จะทำการที่แห่งนี้นะครับตรงนี้ก็ทำตามเตรียมการเป็นอย่างดีและเรารู้เสมอว่าสิ่งที่อยู่ตรงนี้มาจากภาษีมาจากเงินของพ่อแม่พี่น้องมอบให้กองทัพอากาศได้เป็นผู้ดูแลและกองทัพอากาศให้มั่นคงเป็นผู้ปฏิบัติโดยมีเจ้าหน้าที่สนับสนุนทุกคนที่ร่วมมือร่วมใจกันทำให้เครื่องบินจากการบินที่คิดได้ทุกอย่างให้ทำภารกิจต่อไปครับ เรียนอยู่ที่เดียว อย่างที่ผมได้พูดไปในภาคสุดเดียวกัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่รวมกัน ถนนแห่งนี้นะครับ จาก กระทรวงคมนาคมท่านประธานาธิบดีได้อนุมัติมานะครับให้หน่วยงานนะครับในจังหวัด
โอ้โห
ผู้บริหาร
สภาพitu.
ที่มีส่วนร่วมทำให้กองทัพอากาศประสบความสำเร็จในภารกิจอันยิ่งใหญ่ ในวันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไป กองทัพอากาศภารกิจใหม่ นักบินมีความเสี่ยงครับที่ทุกคนรักชีวิต แต่นักบินกองทัพอากาศนั้นรักประเทศมากกว่าชีวิตของตัวเองจึงจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ลืมเรื่องของชีวิตตัวเองไปก่อนเอาภารกิจในเรื่องของความมั่นคงเอาภารกิจตรงนี้ เป็นหลัก อยากให้ประชาชนคนไทยทุกคน เมื่อถึงเวลากลางคืนนอนหลับสบายครับ เราจะปกป้องน่านฟ้าให้กับท่านเอง ขณะนี้กองทัพอากาศได้มีขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจทั้งกลางวันและกลางคืน 24 ชั่วโมง อยากให้ทุกคนได้มั่นใจนะครับ แล้วก็หลับกับครอบครัวอยู่กับลูก ทานอาหารเย็นด้วยกันมีเสียงหัวเราะด้วยกัน โดยที่ยังไม่ต้องระหวาดระแวงว่าจะมีเสียงระเบิดหรือว่าเสียงเครื่องบินของข้าศึกที่เข้ามาบินอยู่เหนือหลังคาบ้านของพวกเราทุกคน หน้าที่นี้ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกองทัพอากาศ หน้าที่ของประชาชนคือการฝึกเมื่ออยู่ในประเทศนี้ อยากให้เป็นแบบนั้นครับแต่หน้าที่ของกองทัพอากาศจะสำเร็จไม่ได้ถ้าประชาชนทุกคนไม่ให้ความร่วมมือร่วมใจอย่างที่เห็นภาพเป็นที่ประจักษ์ในวันนี้ และภาพนี้ครับ แม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ในประเทศแห่งนี้มันจะสื่อสารออกไปยังนานาประเทศสื่อสารออกไปในโลก ทั้งใบในใบนี้ว่าประเทศไทยกองทัพอากาศไทยก็มีความสามารถทำภารกิจนำเครื่องบินขับไล่มาลงพื้นถนนในพื้นที่เล็กๆแห่งนี้ได้ น่าคิดไหมครับ ถนนตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เล็กๆแบบนี้เรายังทำได้และถ้าเป็นพื้นที่ใหญ่ๆถนนใหญ่ๆมันง่ายไหมครับ สบายเพราะฉะนั้นนี่คือบททดสอบก้าวนี้แหละ มันจะมีก้าวต่อไป ที่ สามารถปฏิบัติได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของภารกิจภาพอนาคตซึ่งคิดว่า มันเกิดขึ้นได้แน่นอนคิดว่าความมั่นใจในวันนี้นะครับ จะนำพา ที่มากกว่านี้ ที่มีมากอยู่แล้วมันยิ่งไปกว่านี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนได้ภูมิใจ วันนี้ผม
ดีใจไหม ดีใจไหมเห็นเครื่องบิน ชอบไหม ชอบไหม
สามไม้สามไม้ 1 นาทีครึ่ง 1 นาทีครึ่ง อ้าว เดี๋ยวกำลังมาแล้ว กำลังมาแล้ว มาแล้ว เตรียมยกมือ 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 นั่งลง นั่งลง ยกมือ พี่เอนะ พี่เอเห็นไหม
ครับ ครับ สวยงามครับ
เดี๋ยวฟังสัญญาณนะคะ
เพื่อให้ทุกคนนั้น
ยกค้างไว้ ยกค้างไว้ มาแล้ว มาแล้ว ยกค้างไว้ ยกค้างไว้
นั่งลง นั่งลง
ป้าเนาะครับพี่น้อง หลังจากเบิ่งคลิปนี้ไปแล้วเนาะครับพี่น้อง บ่าวเอิกรู้สึกดีใจครับพี่น้องเนาะ ปลื้มใจแทนทหารไทยครับพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นเก่งอีหลีครับพี่น้อง มีความสามารถขับเครื่องบินรบกริพเพนพี่น้องเนาะ ลงจอดบนท้องถนนหลวงครับพี่น้อง เก่งอีหลีครับพี่น้องเนาะ ทหารไทย สุดยอดอีหลีเนาะ ชาวโลกประทับใจอีหลีครับพี่น้องเนาะ ที่ได้เห็นแบบนี้ ทหารไทยก็มีความพร้อมครับพี่น้องเนาะ เวลาเครื่องบินรบกริพเพนลงมาจอดบนท้องถนนหลวงครับพี่น้องเนาะ ถ้าถามบ่าวเอิกว่ารู้สึกจั่งใด บ่าวเอิกรู้สึกตื่นเต้นครับพี่น้องเนาะ ที่ได้เห็นแบบนี้ รู้สึกดีใจอีหลีพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมีเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะ ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามหน่อยเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปของบ่าวเอิกเนาะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวเอิกขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่ EP หน้าครับพี่น้องเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี พ้อกันใหม่ครับผมเนาะ บ๊ายบาย